บายดีพี่น้องกับสบายดีสุภุสุขคนเด้อเมื่อนี้มาพบกับดาวเรื่องเก่าได้พี่น้องเด้อสบายดีปารุงสบายดีปารุงสิพาเด็กๆมาซื้อขนมกับมาซื้อน้ำกินพี่น้องไปย่างเงี้ยขยันจ้ากุ้งกินเมื่อไรเมื่อคืนนี่นะเมื่อไหร่ตอนเช้ากินเมื่อไรปารุบอกไปปะย่างไปอยากจับเอ้ยย่างไปก่อนได้จังจับแต่สีประมาณนี่เลยพี่น้องเลยเอาอย่างเงี้ยพี่สาวได้ไหมได้

คืออ้วนนมาตันอายุอืมอนเพื่อให้ใหญ่ลูกอ้วนเพื่อให้ใหญ่ใครใกล้ๆกล้ไม่รเห็นหน้าแต่เงินโก้มาจับคืนมาจะเยังให้ทุกคน ปลาเหรอไหหลังสุดนกินต้นขาดำกันเลยปลายังนีวยปลาข้าวบุญปลาสวายบอเออเว้มาหาล่อมาาพ่อมหาเกียนนีเลยจดปลาเอใครนไดนี่บอกแล้วบอกแล้วพันหากันิ อันนี้โลสามสิบบอกอันนี้ก็โลสามสบบอันนี้40ก็ไตัวนี้เด้อตัวใดวะอันนี้ปลาไงันนี้ปลาข่าวนะฮะปลาข้าวนะปลาข้าวฮะ้าเอางินใลเพล่ะไปเอาเลย้าสิอันนี้แม่ี่ากี่งค สื่อปลาจ้ีสื่อปลาจะาที่นอนรดหนึ่นงอเอาไว้ให้เพิ่นละเอ้เพิ่นนะผู้ม่ต่ส่งนะนะจุิกจิกน้องเ่ย์คือบังบ่ายบังบ่า จะก้อนเลยเจ็ดก้อนคือเก้าวว่าคือว่าให้เจ็ดนั่นร้อยเอาให้เพื่อนใจไปไปยังยังไว้ยังบุญไว้พี่น่อยสื่อยังกินแรงวะเหนื่อยน้ำหนักินด กินยังพี่น้งเลยกุ้งก็กินแะ่วานนี่ฮะใสช็อกโกแลตปลูกอาไปคืนไปเท่ามึงชื่อยังอะรกินแรงนะไม่่น้ำนักกินด้ยกุ้งก็กินแะวาสนี่เรอช็กโกแลตมานานๆเยเดยยจะรอช็อกโกแลตมานานๆก็โกาสอยากยังเนาะโกายอยากว่าันนี้เนาะเ็สิอยากอยู่ลลูกเรกินเยอะจะให้นเรากินเยอะ พูและเฮ้ยพี่สาถามนากจได้แคอยากก็ได้ถ้าอยากตัวนีบอบอกินพ่ออยากก็ได้นะเขาซื้อหานอยล้วหรเอาตัวนี้พ่อป่ะเอาไปใส่ปไอใส่หันมีอ่าเราเห็ดช่องหานปรเดยนนี่นะเห็ดเราเห็ดไม่จองซจองนะไม่จองรูเมนหันาหันใช่ไหมอันข้าวล้วอืม อ้าแนไแม่ลูเอาใดอ้ค่ะาต้องห้ากินเลยรุ่นว้พี่น้องกัยเล็กน่อยมาน้ำกรสิประารมาณนี้แหละเออยอย่ะสน,น้ยเห็นบงเนาะแบงปนมนรูกสิแค่ปุบเนี่ยแมงแมงปีนมน,เ,น,น,มนเอออืมได้ละตะลาลูกเอาไหม เฮะใครนะไหนอออเออเอาไปไอ้วนไปซื้อเป็นศพบ่ซื้อยังสืบเป็นศพเอไปซื้เป็นศพบ่ปไปซื้เป็นศพซเป็ซื้อขนมขนมยังหัวยังยซื้อเลยพ่พไปซื้เป็นศพอ่ะยังอะไรซื้เป็นศพเอาป มล้จังอิ่มปะมัดมาสดในเจ้ากับโบอินดูไปไปซื้อสดไงเนาะนี่คือว่าได้พิซซ่าได้คือสิกินไลท์แฮะแล้วฉันมีเนาะคนร้ายพี่น้องไอ้ไหมเนี่นะฮะน้องต้องสมีจ้ะมีไปซื้อให้น้องเนี่ยไปลูกสองพันไปแม่สิเมื่ออาหานก่อนเด้อะเดี๋ยวลูกเด้อ ผัวน่ยสืส่อกินพี่เนาะจักสืสอกนน่อยังกินเนาะมันเจ็บไหมพี่นาะกันากรับห่านก็มีน้อเลย เก็บเครื่องแล้วบ้านูจะเอใครนาะลงมาเมื่อใดเดยสวัสดีพี่น้องปุ้ยปืนหันอ่อน,นออกอ่อนยิ้มสองสามหลันบ้เงินได้เองนินมาได้ใช้นอะบาทเนี่ยลงมาเอไาได้เฮย ลงมาเมื่อกี้นี่เองลงมาเรา,าจะลงมาซองเบิ่งว่าเมียเห็นยังอยู่นะนึกว่ามาซองเบิ่งว่ามีผู้บ่าวมาหลินนั่งย่างห่านอยู่บ่มีเจ้าก็ตายว <laughs> ่าจะจริงจังจ,งจะซี่เรียนงามเลยพี่น้องฮะเบาไก่เพิ่นเป็นคนหินสิ่งที่ว่าเบาไกอ่อะนะเบื่องสี่แก่ว ชิงพี่เบ้าไก่เพิ่นไม้ใบพี่น้องเลยอดเอาอีกอีกปีหนึ่งนาะเลยเนาะได้อายุปีหนึ่งเลยยันบ่ได้เพิเ่นไหมเบาบ่ได้เธอได้ก็มียังแต่ยังแต่โหลดพี่น้องอยากได้เพิ่มคันได้คันได้โหลดเพิ่มกันโอเคมัดชิงทุกอย่างแล<ช>้วค่ายแน่แ,แล้วพี่น้องเลยแต่เขาก็วันใ้นี้นั่ยังมาอีกพี่น้องห้ากุมเรียนตอนยังมลงมาอแต่เขาแบบ จีสะดวกนะว่างไงคือสมมตินี่มันมันต่ำพวกพี่น้องไหมหาคอยนะพุ่มใจแล้วซ้ำหน่ะก็บุ่นสะดวกน,นะว่สะดวกก็ย่าผักหักหางได้ซ้ำหน่ะก,ก็พุ่มใจแล้วออนคนเฮาน่ะ <a> ยู่ได้ก็ย้อนย้อนมีความสุขก,ก็อยู่ได้เลยตามมันหาพันบ่ลูกโอ้ให้พ่อกินอันนึงแพงหอยยุ๊กใครแพงหอยป้ามีแต่ผู้แพงหอบาทนี่ จูป,ปากพ่อแน่ไอแบงแทงพ่อนะอุย้ยตายแล้วตอนี่มีแต่ผูแพร์โมแมงที่ซื้อเครื่องดีในเขาบอกเขาคือแพงว่ามือนีิผิดปกติแตยน้องใหม่หอหนึ่งโอ้ยจะบอแล้วอ่ะมายืนแทยงกันสิแคปนี่มายืนแทยงกันนะหนึ่งสองไอ้อ้วนเออได้แล้วโอ้มีแต่ผูจบๆเว้ยใครฉะแพงแม่สิเมื่อคืน โอ้หมดชามีแต่ผูแพงข่อยโอ้ยชำนี่ข่อยก็มีความสุขแล้วมากินนอกให้อ้วนนะบอกโบมีออนิวข่อยก็มีได้กินขนมนัสมีนี่ได้เฮ้ยจั๊กที่ชาจักขนมนี่ได้กินน้ำลูกนะใช่เงินไปแซนถิ่ม้เฮ้ยเมื่อกี้เลยได้เฮ้ยมือนี้นะโบเป็นยังเฮามีล่านหนกเจ้าอยู่มือมืออื่นจะสิไปซื้อเครื่องอีกโบซื้อมือนี้ จงไปก่อนปายัางเงินเท่านี้เลยเฮ้ยยัง,งเงินสองหมือนนี่เฮ้ยหม่เหมือนนี่ยังเงินสองล้านใช่สองล้านบาทยังเงินสองล้านบาทเลยในกระเป๋าหมือนนี่เป็นในที่รักรักโอ้ยชีวิตมีอยู่มีกิน มีครอบครัวที่นะหะกก็ถือว่าสมบูรณ์แบบไปอันระดับหนึ่งคนเฮานะซ้ำนี่ก็เพียงพ่อเลยเฮ้ยขอบใจเราเรื่องอะไรกอไปคิดยังไงเต็มเต็มความสุขไหนเจ้าก็คือกันนั่นแหละลไรคอยคอยกับคอบใจเจ้าคือกันเฮ้ยลูกนี้คือความหวังของพ่อแม่ทางความพ่อความแม่ได้ลูกเด้อแพงกันได้ลูกเด้ออยู่น้ำกันก็ต้องแพงกันเนาะแม่เป่ลูกแม่เปล่านะไม่เ ยี้าวปุ่งๆอืมน่าเมื่อคืนนี่ก็เฮ็ดเอื่อยหายไี่นอ้เ้ยนอ้แบ่งนะมากแต่เอาเมื่อเสียสก้นเอาบาดนี่เจ้าพ่ลูกเป็นได้กอกินงับงับงงกทยคอนะฮะบุคลากรแอบครับอืมเก็บเครื่องเลยพี่น้องเลยฮะแ้วแตช็อกโกแลตเป็ยกระมังกระมา จะเป็นซุ้มเพิ่นกินขักนะพี่น้องเนาะพากันหิวลงมาบาดได้เลยมีแต่หิวเขาโบหิวก็บโบอยากลงมากพี่น้องเอ้ยคันหิวเลยเริ่มแล้วแตกตื่นลงมาแล้วคันหิวบาดนี่เพาสิเปิดราคาเฮ้ยอันรถฟิโนเขาสิ่คายอันมื่นสี่เอาบอกมีหนังสือรถปีสิบเจ็ดเอาอยุมืออื่นโทรเงินก่นขอนเขาขี่อยู่ไหนเนาะเอาฟิโนก็ได้มันเอกาสารครบถืออยู่ปีปีมันสูงแนยฮะนะปีสิบหกสิบเจ็ดนี่แหละ เอาเลยพี่น้องคลิปนี้ก็สี่เหลี่ยมโค้กเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเนาะพอกันไม่คลิปหนาเด้อขอบพระคุณหลายๆสำหรับกำลังใจเนาะเฮืองก็ดีใจพี่น้องเอ้ยติดตามช่องเฮืองจะเป็นลุกเะแม่นฝากอันฝากกดติดตามและก็ฝากกดไลค์กดแชร์เฮืองในเด้อพี่น้องอ่าให้ลูกมากก่อนเะเว้ยง่ายเลยโดยขอบใจหลายเด้อป็นลูกเหรอ กลับสบายดีแ้ะพี่น้องให้ซุปเพิินกินก่อนพี่น้องเอ้ย